จับตา Toyota Camry Minorchange จะพลิกฟื้นตลาด D-Car ในประเทศไทยได้ไหม สถานการณ์ตลาดรถยนต์ D-Segment ในเมืองไทย เริ่มส่อแววว่าน่าเป็นห่วง เมื่อยอดขายแต่ละแบรนด์เริ่มหดตัวลงไปบ้าง และล่าสุดก็ได้ยินข่าวจากที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Honda บางท่านยังบอกอีกด้วยว่า เซลล์แต่ละคนจะมี Intensive ให้แก่เจ้า Honda Accord สูงที่สุดของรถยนต์ Honda ในปัจจุบัน นั่นหมายความว่า Accord ถือเป็นรถยนต์ที่ขายยากมากๆในปัจจุบันนั่นเองครับ และแถมยอดขาย Honda Accord ยังมียอดขายเดือนล่าสุดตกลงมาเหลือแค่เพียงเดือนละ สามร้อย คันเท่านั้น ถ้ารวมกับยอดผลิตเพื่อส่งออกที่ไม่ได้มากมายอะไรนัก เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า ทางบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น จะยังคงให้ไทยเนี่ยผลิต Accord Generation ต่อไปหรือไม่ เพราะทุกวันนี้ยอดขาย Honda ซี อาร์ วี Minorchange ก็มียอดขายนำหน้า Accord ไปแล้ว สองถึงสาม เท่าตัว และหนึ่งในผู้นำแห่งความหวังนั่นก็คือ Toyota ที่ยังดูไม่สะทกสะท้านกับตลาดรถยนต์ D-Segment ของตนเองเลย เพราะพวกเขายังมียอดขายในไทยแบบพอไปได้ และบวกกับยอดส่งออกยังต่างประเทศก็มีจำนวนมากอยู่ ดังนั้น Toyota จึงแทบหมดความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของ Camry ในภาวะที่ตลาดรถยนต์กำลังผันผวนและเปลี่ยนแปลงมากมาย หลายคนก็ยังลุ้นให้ Toyota Camry Minorchange ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเมืองไทย สองพันยี่สิบเอ็ด จะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์รถยนต์นั่งขนาดใหญ่ของเมืองไทยให้กลับมาดีขึ้นได้หรือไม่ ณ วันนี้ตลาดสหรัฐอเมริกาและยุโรปได้เปิดตัว สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Camry Minorchange เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะซื้อรถยนต์ซีดานขนาดใหญ่ แต่ก็รอทางให้ Toyota ปรับปรุงโฉม Camry เสียก่อน ถ้างั้นเราก็ขอนำรายละเอียดเจ้า Camry Hybrid เวอร์ชันยุโรป Minor Change มานำเสนอกันดีกว่านะครับ Toyota Camry Hybrid Minor Change ในยุโรปจะมีการปรับโฉมกระจังหน้าใหม่ และดีไซน์กันชนหน้าที่ดูสวยงามลงตัวยิ่งขึ้น มีการดีไซน์กระจังหน้าที่ลดความเป็นตัวอักษรที่ลง มีการเกลาให้สวยงามยิ่งขึ้น และมีการประดับบานเกล็ดกระจังหน้าด้านในแบบโครเมียม พร้อมทั้งยังมีการเปลี่ยนดีไซน์กันชนหน้าใหม่ ให้มีช่องดักลมแบบสามมิติที่ดูแบนราบแล้วก็ลงตัวขึ้นกว่ารุ่นเดิม ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่า เหตุผลของการออกแบบกันชนหน้าให้ดูมีมิติที่เรียบแบนขึ้นนั้น อาจเป็นเหตุผลเพื่อการลดการบาดเจ็บแก่คนเดินทางเท้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และทั้งยังเพิ่มความหรูหราด้วยการเพิ่มแถบโครเมียมด้านข้างกันชนอีกด้วย มีการเปลี่ยนลายล้ออลลอยใหม่ที่ดูสปอร์ตขึ้น ในเวอร์ชันยุโรปจะมีให้เลือกทั้ง สิบเจ็ด นิ้วและ สิบแปด นิ้ว เพื่อฉีกภาพลักษณ์ความเป็นรถยนต์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่น่าเบื่อลงไป ส่วนดีไซน์ด้านท้ายไม่แตกต่างจาก Camry เดิมนัก คงมีเพียงแค่ปรับปรุงไฟท้ายให้มีความสวยคมมากขึ้นเท่านั้น บางคนอาจมองว่าการออกแบบภายนอกอาจไม่แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเมื่อเปิดประตูจะพบว่า สองพันยี่สิบเอ็ด Camry Hybrid Minorchange จะพบความเปลี่ยนแปลงที่มิอาจปฏิเสธได้เลย นั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงดีไซน์แผงแดชบอร์ดใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งหน้าจอสัมผัสให้อยู่บนสุด และสลับกับช่องแอร์ให้อยู่ใต้หน้าจอสัมผัสแทน แผงหน้าจอสัมผัสก็ขยายขนาดเป็น เก้า นิ้ว สไตล์ floating ลอยตัวเหนือแผงแดชบอร์ด ที่ทางบริษัทเคลมว่าอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่าย ตัวหน้าจอสัมผัสจะมีปุ่มกดขนานกับหน้าจอมาให้ เพื่อเป็น shortcut key ใช้งานได้ง่ายๆ รองรับการเล่นมัลติมีเดียนานาชนิด มีการปรับปรุงระบบปฏิบัติการหน้าจอสัมผัส ทำให้การสัมผัสหน้าจอไวยิ่งขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีแล้ว ภายในห้องโดยสารก็มีการเปลี่ยนโทนสีบรรยากาศใหม่ ด้วยเบาะหนังสีเบจและสีดำแบบใหม่ เปลี่ยนแพทเทิร์นของเบาะหนังเพื่อการระบายความร้อนที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Camry Hybrid Minorchange ในยุโรป มีการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Toyota Safety Sense ใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเดตความปลอดภัยดังต่อไปนี้ ได้แก่ ระบบป้องกันการชนด้านหน้า และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ อัปเกรดให้รองรับการตรวจจับทุกรัศมีของด้านหน้าในเวลากลางวันได้ ไม่ว่าคุณจะขับสี่แยกหรือสามแยก ระบบก็จะตรวจทุกรัศมีว่ามีความปลอดภัยเกิดขึ้นไหม สมมติว่าถ้าคุณเลี้ยวขวาตามสี่แยกปุ๊บ แล้วมีรถหรืออะไรบางอย่างจะชนอยู่แล้ว ระบบก็จะหยุดให้อัตโนมัติกลางสี่แยกเลยนะครับ ระบบหักเลี้ยวพวงมาลัยอัตโนมัติ เมื่อตรวจจับว่ารถจะชนด้านหน้าอยู่แล้ว ระบบก็จะหักเลี้ยวไปยังเลนที่ว่าง แล้วก็บังคับตัวรถให้ตรงอยู่ในเลนเพื่อความปลอดภัยนะครับ มีการอัปเกรด Full Range Adaptive Cruise Control พร้อมระบบอ่านป้ายจราจรที่ออกคำสั่งให้ลดความเร็วอัตโนมัติ ซึ่งพอระบบตรวจจับป้ายลดความเร็ว ระบบก็ออกคำสั่งให้ตัวรถขับเคลื่อนด้วยความเร็วตามที่ป้ายกำหนดอัตโนมัตินั่นเองครับ ระบบ Lane Tracing Assist ระบบที่ช่วยควบคุมและประคองพวงมาลัยให้ขับขี่อยู่ตรงกลางเลนทุกสถานการณ์ได้ ทาง Kitsguy ก็หวังว่าเราจะได้เห็นออปชั่น Camry Minorchange เวอร์ชันไทยที่มากขึ้น แต่ถ้าให้เด็ดเลยก็คือ หวังว่าคงจะมีการอัปเกรดระบบ Safety Sense แบบขั้นเทพ เหมือนใน Camry ยุโรปจะดีมากๆเลยแหละครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ